If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเก็บมะเขือเทศนะครับ ว่าหนึ่งเราจะได้กี่บาท ก็ทับ จี พี เอส นะครับ จะไปเก็บมะเขือเทศ แล้วมามาแล้วตรงข้างก็จะเป็นที่เก็บรถนะ น่าจะเก็บได้ หนึ่งร้อยมั้งถ้าไม่ผิด ขออยากเก็บแป๊บไปเจอกันตอนที่เก็บเสร็จแล้วกัน เหลืออันสุดท้ายก็จะครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็ ไป ต่อไปเราก็จะไปขายที่ตลาดกลางนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าหนึ่งรอบจะได้กี่บาท อุ้ยได้ตั้งเยอะ เยอะอยู่นะหนึ่งหมื่น รอบละหมื่นก็ได้อยู่นะ ก็จบแล้วครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกไปละเจอกันบาย